สวัสดีครับ รถสวยๆมานำเสนออีกคันนะครับ Yamaha RXK Concord นะฮะ หนึ่งสามห้า ครับผม เดิมๆครับ สวยๆครับ เครื่อง ยี่สิบเก้า เอ็ม นะฮะ คันนี้เครื่อง ยี่สิบเก้า เอ็ม เอ่อ เอกสารชุดโอนครบนะครับ เอ่อ ขาดเกินนะฮะ ภาษีขาดเกิน โดยรวมสวยๆเลยครับผม ไฟไม่แตกนะฮะ ถังไม่บุบ โช้คเปลี่ยนใหม่นะครับ โช้คเปลี่ยนใหม่ ไม่รั่วไม่ซึม ถังเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีครบ เครื่องดีครับ แห้งๆไม่เยิ้มนะฮะ โช้คหน้าก็ไม่รั่วนะครับผม ยางเดิมๆครับ บางแต่ก็ยังอยู่นะฮะ สวยๆนะครับ คันนี้นะฮะ ค่าตัว สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผม โทรเลยนะครับ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ ครับ พงษ์ลำลูกกาครับผม โทรมาได้เลยครับ ถามพูดคุยกันได้ครับผม ฟังเสียงนะฮะ ฟังเสียง